เทศกาล น้ำแข็งที่ ฮาร์บินค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและก็ยิ่งใหญ่มากสมกับคำล่ำลือจริงค่ะคลิปนี้ที่มาคือจุดไฮไลท์เลยนะคะนี่คือน้ำแข็งนะคะเพื่อนเป็นก้อนเลยนะคะ ใหญ่มากดูถ้ามาเข้าด้านในเลยค่ะ เห็นไหมคะโอ้ยเหมือนอยู่อีกโลกนึงเลย สมกับการรอคอยที่หนาวเย็นอุณหภูมิลบสิบเก้าองศาในนี้มีแต่น้ำแข็งทุกอย่างเป็นน้ำแข็งเหมือนอยู่อีกโลกนึงเลยนะคะ
我的双手应该放在哪里？我虚度绝不会后悔。我的呼吸在玻璃墙上，刻出你美丽的名字，寂寞的心，这里一定该放在哪里？想念着你，我的音速应该下到哪里？有什么方法让两个人不分离？我们非常的艺术的和弦是不音乐的曲是突然想起你，也送给今天各位朋友们中国哈尔滨冰雪大世界的朋友好评。接下来还有尖叫，呐喊什么？感谢每位好朋友的对都有支持以外，谢谢电影主持人分享，谢谢。
โอ้ยเย็นมากเลย
人上场，你们一直搞。OK 好。
อันนี้ถ่ายมุม บนรอบๆของงานนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันสวยงามมากค่ะ เขาบอกเลย ดูค่ะ โอ้ สวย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 ค่ะ เห็นไหมคะอันนี้คือคน รอเล่น อ่า เห็นไหมคะ ที่เล่นลื่นลงมาค่ะห่วงยางนะคะโอ้โหคนรอเยอะมากค่ะ Kaka รอไม่ไหวอะค่ะ ดูสิคะอยากขึ้นไปเล่นมากเลยอะ อันนี้คือด้านบนนะคะ คนเยอะมากเขาบอกเลยค่ะ ทุกอย่างเป็นน้ำแข็ง หมดเลยค่ะ สวยมากสมกับการรอคอยที่ได้มาฮาบินแล้วนะคะ นี่นะคะ เล่นกันอย่างเมามันไปเลยค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ ว้าว อยู่ที่ สวนเสือนะคะเรากำลังจะเข้าไปดู เสือกันด้านในนะคะ ตอนนี้อยู่ด้านนอกค่ะ เห็นไหมคะ ดูค่ะ
虎是地球上最大的猫科动物，
ดูรอบๆนะคะ
可能在这个世界上，很少有动物能像虎一样，对人类构成一种持久的吸引
เห็นไหมคะรอบๆค่ะ
和探寻欲望。
ดูค่ะ
这不仅因虎有着雍容华贵的多姿多彩，还因虎是力量、
นี่นะคะ
速度和勇者的象征。
รอบๆค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะคะ
多少世纪以来，
เสือค่ะ
虎的凶猛形象和王者风范，一直是人类对它。
哎呀，好温柔啊，这个老虎！哎，这个老虎好温柔。再给你吃一个吧，你这么温柔。来，
可他还没吃饱，他还没吃饱。哎呀妈呀！有肉吃。
来，
มามามาเร็ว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 อู้
对，
你要喂吗，刘潭？
不要，
你来一个呀！
我要看。
啊，你要看好。
โอ้เย่
啊！
哦。
看到吗？你过来看啊！
看到没？
还有两个，
他抿了一下。
来，大的大的老虎，
มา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 เร็ว
它都不想吃，你看，来，
เร็ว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 
哎呀，哦，它嫌高啊，
อิ่มแล้วเหรอ
来，
อิ่มเหรออิ่มเหรอ
来来来，老虎老虎小老虎。
แล้ว โอ้เบบี้ โอ้ ตอนนี้ก็มาเดิน ให้อาหารเสือนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้เรานั่งรถแล้วนะคะตอนนี้เราก็ มาเดินค่ะมาเดินให้อาหารเสือนะคะเสือไซบีเรียค่ะตัวใหญ่มากค่ะขอบอกเลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ยอันนี้อันนี้ไก่ยังไม่ตายเลยนะคะดูสิคะโอ้ สุดยอดเลยอ่ะเฮ้ย ถ้า Kaka ลงไปนี่คือแบบว่าสงสัยจะไม่รอดมันแน่เลยอ่ะ โอ้ my god โอ้โอ้ว้าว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  โอ้ สุดยอดค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะเขาบอกเลยรู้สึกตื่นเต้นมากทั้งหนาวด้วยทั้งตื่นเต้นด้วยค่ะ ดูสิคะ ตัวมันแบบว่า